นั่นเองฮะก็เลยเป็นเหตุทำให้ชิบหายวายป่วงทั้งหมู่บ้านเลย เพราะว่ารากของดอกไม้ชนิดนี้นะฮะมันจะมีพิษอยู่ นั่นเองฮะก็เลยทำให้ชาวญี่ปุ่นนี้เนี่ยนำดอกไม้นี้ไปเชื่อมเกี่ยวกับความตาย แต่ไอ้ความมีพิษอย่างนี้นะฮะชาวญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็ได้เรียนรู้วิธีการใช้ประโยชน์จากมันครับ คือว่าเขาเนี่ยมักจะนำมันไปปลูกไว้บริเวณหลุมศพของคนตาย สาเหตุก็เพราะว่าไอ้พิษของพืชชนิดนี้นะครับ มันจะป้องกันซากศพของคนตายเนี่ยไม่ให้พวกสัตว์ตัวตุ่นอะไรนะมาคุ้ยเขี่ยซากศพคนตายได้ ไปไปมาๆนะครับ มันก็อยู่คู่กับสุสานแล้วก็กำเนิดเรื่องราวกลายเป็นดอกไม้จากนรกขึ้นมานั่นเอง
แล้วหนูจะเอาดอกไม้นี้เวลาพ่อตาย
แล้วเพื่อนๆครับเคยได้ยินเรื่องราวประตูนรกจากที่ไหนมาหรือเปล่าก็คอมเมนต์มาแสดงความคิดเห็นกันได้ด้านล่างนะฮะหรือว่าใครรู้เรื่องราว
พ่อจะได้ศพไม่เน่าเปื่อย หนูจะขุดดู
dark ๆสนุกๆอีกเนี่ยก็บอกกันมาได้ที่แฟนเพจ Facebook FN Diary นะครับถ้าเรื่องราวนั้นหนุกจริงๆเนี่ยแอดก็จะเอามาเล่าอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้นะครับแอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
พ่อจะดำตอนแบบ ตอนยังตอนตายแล้ว หมดแล้ว
สงกรานต์นะฮะเป็นวันขึ้นปีใหม่ของไทยกับเพื่อนบ้านของเราอีกหลายๆประเทศ แล้วรู้หรือไม่ครับว่าทำไมเราต้องฉลองสงกรานต์กัน โอเค มันคือวันหยุดแต่อะไรล่ะที่ทำให้เราได้มีวันหยุดที่แบบต้องฉลองกันรื่นเริงซะขนาดนี้ ถ้าไม่รู้ก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่ารายการแค่เล่ากับแอดมินเพจ FN Diary วันนี้เนี่ยเราจะมาเล่ากับตำนานที่เขาบอกว่าเป็นตำนานต้นกำเนิดของสงกรานต์กันแต่เอาจริงๆนะแอดว่ามันก็ไม่ค่อยได้เกี่ยวอะไรกับสงกรานต์เท่าไหร่เอาเป็นว่าเดี๋ยวจะเป็นเพราะว่าอะไรเราไปฟังกันเลยดีกว่าฮะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วนะครับ ก็มีเศรษฐีคนหนึ่งคือเป็นคนที่ร่ำรวยมากจนสามารถเปย์ได้ทุกอย่าง ท่านเศรษฐีนะฮะก็ใช้ชีวิตของเขาไปวันๆตามภาษาคนรวย แล้วก็เหมือนกับคนรวยทั่วไปฮะที่มันจะต้องมีคนอิจฉาบ้างทำอะไรนิดทำอะไรหน่อยก็จะต้องโดนจิกกัดอยู่ตลอดเวลา เศรษฐีผู้นี้ก็เช่นกันฮะ ที่ข้างๆบ้านของเขานะครับ ก็มีเพื่อนบ้านอยู่คนหนึ่งซึ่งก็เป็นคนที่ไม่รวยนะแถมยังเป็นพวกขี้เหล้าอีก โดยคติของชายผู้นี้ก็คือจนเครียดกินเหล้า เพื่อนบ้านคนนี้เนี่ยก็เห็นเศรษฐีมาเดินเที่ยวไปเที่ยวมาที่หน้าบ้านทุกวัน พอออกมาเดินทุกทีเนี่ยมันก็เกิดอาการแบบเหม็นขี้หน้าทุกที คือเหม็นกลิ่นคนรวยไง อยู่มาวันหนึ่งมันก็เลยพูดขึ้นมาว่าไอ้เจ้าเศรษฐีวันๆได้แต่เดินไปเดินมาอวดท้องกับพระที่ใส่อยู่นั่นแหละอีโดไม่รู้จักใช้ชีวิตให้มันติดดินซะบ้าง ถึงแม้จะพูดอย่างนั้นนะฮะ